สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ วันนี้ เราจะพาพี่น้องมา ทำความรู้จักกับนาอินทรีย์นะครับ มีเพื่อนๆใน Facebook ถามมาว่า เอ๊ะทำนาอินทรีย์มันยากไหม อยากมาทำนาอินทรีย์บ้าง นะครับ เบื้องต้นนะครับ อยากให้พี่น้องเข้าใจอย่างนี้ว่า อยากให้เพื่อนๆและพี่น้องเข้าใจอย่างนี้ว่า การทำนาอินทรีย์ มีหลักเบื้องต้นอยู่ที่เรายึดมีอยู่3ประการนะครับ3หลัก ก็คือ 1 การ เห็นพ้องต้องกันนะครับ เห็น ร่วมกันของบุคคลในครัวเรือน ในครอบครัวนะครับผม ไม่ใช่ว่าสามีไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา พ่อตาแม่ยายพ่อแม่เรา หรือว่าพ่อผัวแม่ผัวหรือว่า คนในครอบครัวนะครับ <coughs> ท่านจะทำอินทรีย์นั้นต้องคุยกันนะครับ ว่าเราจะตัดสินใจทำอินทรีย์กันแล้วนะ ตกลงร่วมกันว่าจะทำอินทรีย์แบบจริงๆจังๆนะครับ เราก็มีประสบการณ์ในการทำอินทรีย์ด้วยการไม่เห็นพ้องต้องกันนะครับ ตอนแรกก็เห็นด้วยกันอยู่ พอทำไปทำมาแล้ว เปลี่ยนใจนะครับ กับเปลี่ยนใจ ในสิ่งที่เราทำ ก็เลยทำให้การทำนาอินทรีย์ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม หนึ่งต้องคุยกันนะครับ ก็ คุยกันแล้วก็ ตกลงกันว่าจะทำจริงๆนะครับ เริ่มต้นจาก1ไร่ก่อนก็ได้นะครับ ทำเพียง1ไร่ไปก่อน แล้วก็ เห็นผลยังไงก็ค่อยขยับขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเป็น2ไร่3ไร่ไป นะครับผม ข้อที่2นะครับ มีที่ดินของตัวเองนะครับ ทำไมต้องมีที่ดินเป็นของตัวเอง ถ้าท่านไปเช่าหรือว่าไป ขอ แบ่งจากพี่น้องญาติพี่น้องทำนะครับ วันข้างหน้ามันจะประสบปัญหา อย่างนี้นะครับผมเพราะท่านทำอินทรีย์ไปสักพักหนึ่ง ในพื้นที่ของคนอื่นนะครับ เผื่อเขาอยากได้ที่ดินกลับคืนมา สิ่งที่ท่านทำลงไปไม่ว่าจะเป็นการขอรับรองมาตรฐาน การ ทำแนวกันชน นะครับ การออกแบบแปลนของแปลงนั้นนะครับ ก็จะ เสียเวลาเปล่านะครับ ใช้เวลากว่าเราจะได้อินทรีย์ก็ ใช้เวลาประมาณ 3 ปีนะครับ มาตรฐานอินทรีย์ที่ ของกรมการข้าวรับรองนะครับ แล้วก็ อันที่3นะครับ ต้องมีความรู้นะครับ ส่วนวรินทร์ฟาร์มของเราก็ได้รับความรู้แล้วก็ไปอบรมที่มูลนิธิข้าวขวัญ นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณของอาจารย์เดชานะครับ ที่นั่นเป็น ที่ให้ความรู้ในเรื่องของการทำนา ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น จนจบกระบวนการนะครับ ก็ การทำนาก็ต้องเข้าใจ ในสิ่งที่ เราทำนะครับ แต่เป็นไปได้ไหมถ้า พ่อแม่สอนนะครับ ถ้าพ่อแม่เป็นอินทรีย์นะครับ มีใจที่เป็นอินทรีย์อยู่แล้ว สามารถก็ สั่งสอน อบรมให้ลูกของท่านได้นะครับ แต่ถ้าพ่อแม่ที่เป็นเคมี แล้วจะมาสอนให้ลูกเป็นอินทรีย์นั้น มันก็ค่อนข้างจะ พูดยากนะครับผม ก็ อย่างที่มูลที่ข้าวขวัญก็สอนตั้งแต่การ คัดเมล็ดพันธุ์นะครับ การคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว การพัฒนาสายพันธุ์ข้าว แล้วก็ รวมไปถึงการบำรุงดิน ปรับปรุงดิน การลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือการพึ่งตนเองนะครับ สอนให้เราพึ่งตนเอง ลดการซื้อให้น้อยที่สุดนะครับผม ก็3อย่างนี้ก็จะพอ ทำให้ท่านตัดสินใจได้ว่า เอ๊ะทำนาอินทรีย์ มันยากง่ายไหม ส่วนอื่นๆก็ เป็นองค์ประกอบนะครับผม เป็นองค์ประกอบของการทำนาอินทรีย์ การทำนาอินทรีย์ไม่ยากอย่างที่ คิดนะครับผม เพียงแค่เราลงมือทำแล้วก็ ลงมือทำเรียนรู้กับมันนะครับผม เพราะ การทำนา ก็ต้องเรียนรู้นะครับ ถ้าว่าจำต่อๆกันมาบอกเล่าต่อๆกันมาก็ ไม่ใช่การเรียนรู้นะครับ เป็นการ ลอกเลียนแบบ ของคนอีกรุ่นหนึ่งมาสู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะการเรียนรู้มันต้องเกิดการเป็นองค์ความรู้ใหม่ นะครับ พัฒนาไปสู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับผม แล้วก็สุดท้ายคลิปนี้นะครับ ก็จะ พาพี่น้องชมแปลง สักนิดนึงนะครับผม ของวรินทร์ฟาร์มนะครับ เป็น ทำนาอินทรีย์ ก็ ผ่านเรื่องราว มากมายนะครับ มีอุปสรรคมากมายกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับผมก็ ไปชมกันเลยนะครับผม แปลงนาอินทรีย์ของวรินทร์ฟาร์มนะครับผมก็ ทำ เน้น การ อนุรักษ์พันธุ์ข้าวนะครับผม การอนุรักษ์พันธุ์ข้าวแล้วก็ ปลูกข้าวพื้นบ้านนะครับผม ไม่ได้อิงตลาดมากมาย ตลาดเราก็ พึ่งตนเองนะครับผมปลูกเองขายเองแล้วก็ แบ่งปันพี่น้องนะครับผม แปลงทั้งสองแปลงนี้นะครับ อีกแปลงฝั่งขวามือของผมเนี่ย ขวามือของผมนี่ก็จะเป็น เหลือ3ไร่นะครับผมก็ มาทำเป็น แหล่งเก็บกักน้ำ นะครับ ประมาณ2งาน นะครับ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยก็ อีก2งานนะครับถมไว้เพื่อจะปลูกบ้านแล้วก็ ทำ ที่ เพาะกล้าแล้วก็กิจกรรม ต่างๆจะอยู่ในส่วนของ ในแปลงนี้นะครับผมประมาณ2งาน แล้ว <coughs> ถามว่าทำนาอินทรีย์ ต้นข้าว เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ ที่เห็นเป็น รูปเงานั้นเราเป็นทำเป็นนาแฟนซีนะครับ <coughs> เพื่อที่จะสร้างเรื่องราวของเรานะครับ บางทีก็มาถ่ายรูปนะครับ มันก็ จะช่วย ในการทำให้เรา ยังไงผ่อนคลายจากความเครียดนะครับผมก็ มาทุ่งนาก็ถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ต้นข้าว นะครับก็ งามดีแต่กอดีครับ นาอินทรีย์ วิธีการทำนาก็ทั้งปักดำรดดำนา โยนหยอด นะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับ ส่วน วิธีที่ จะหว่าน น้ำตมหรือว่าหว่านแห้งก็ การจัดการวัชพืชก็อาจจะยากหน่อยนะครับผม นี่ก็เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ก็ สวยงามดีนะครับผม ก็สวยงาม ก็ไม่น้อยหน้านา เคมีของเพื่อนบ้านนะครับผม ก็เขียวขจี เขียวระดับ ปานกลางนะครับ ไม่เขียว เขียวปือ เขียวเข้ม เขียวเข้มก็จะทำให้เกิดโรคแมลงได้ง่ายนะครับผม ทำให้ต้นข้าวอ่อนแอนะครับผม แปลงโน้นก็จะเป็นแปลง ข้าวพันธุ์ข้าวก่ำนะครับผมก็ทำไว้พื้นที่1งานนะครับ ไว้ รับบริโภคในครัวเรือนแล้วก็ สีเป็นข้าวกล้องขายแล้วก็แบ่งปันขายเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ ไม่เยอะนะครับผม ก็จัดสรรพื้นที่ของใครก็จัดสรรพื้นที่เขาเองนะครับผม ในพื้นที่ของท่านว่าจะปลูกข้าวอะไร ก็ถามว่าปลูกแล้วมีตลาดรองรับไหมอันนั้นก็คือ อยู่ที่ความสามารถของท่านแล้วนะครับ ว่าท่านปลูกข้าวสายพันธุ์นี้ท่านจะขายที่ไหน หรือว่าท่านจะมีช่องทางยังไงนะครับผมทุกคนเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็ จะ ตอบโจทย์ของการทำนาอินทรีย์ได้นะครับผมถ้าเราทำนาอินทรีย์ไปขายให้พ่อค้าคนกลางที่เขารับซื้อเคมีก็ราคาก็ไม่ต่างกับทำนาเคมีนะครับผม ทำนาอินทรีย์ ผลผลิตราคาแล้วก็ ผลผลิตราคาก็ต้องดีก็ต้องสูงกว่าที่ทำนาเคมีนะครับผม ทำยังไง ให้ขายข้าวอินทรีย์ให้ได้มีราคาเราก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้นะครับผม ก็มีหลายๆแหล่งที่ท่านต้องศึกษาด้วยตนเองนะครับผม ถ้าเราวิ่งตามตลาด ว่าข้าวสายพันธุ์นี้เขารับซื้อกิโลที่ แพงกิโลที่ดีเราวิ่งตามเขาเมื่อพ่อค้าเขา ได้ข้าวที่ต้องการ แล้วพันธุ์ข้าวสายพันธุ์นั้นๆจะถูกกดราคาลงนะครับผม ถ้าเราทำน้อยๆ หาตลาดเอง แล้วก็ขายเอง ท่านก็จะไม่ถูก กดดันจากพ่อค้าคนกลางนะครับผมราคาข้าวอินทรีย์อยู่ที่เป็นข้าวกล้องนี้ก็80 ถึง 150 บาทนะครับผมแล้วแต่มาตรฐานของแต่ละบุคคลทำในแปลงนั้นๆนะครับ ก็ได้ชม แปลงนาอินทรีย์ของเราไปแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว หรือว่าเกี่ยวกับการความรู้เกี่ยวกับการทำนาอินทรีย์เพิ่มเติมเราก็จะนำมาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องนะครับถ้าใครบางคนก็มีความรู้เยอะอยู่แล้วนะครับก็ ลงมือทำได้เลยนะครับผมถ้ามีความรู้ไม่ลงมือทำก็จะเสียดายโอกาสในการทำนาอินทรีย์ให้ประสบความสำเร็จนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ